ผมเคยทำงานเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยครับ เจอมาหมดทุกรูปแบบ กลิ่นก็เหมือนกัน วันนั้นรับแจ้งเหตุพบศพในบ้านร้าง พอเปิดประตูเข้าไปเท่านั้นแหละ อือหือ กลิ่นนี่ตีหน้าเลยครับ กลิ่นเฉพาะตัวของมัน รุนแรงและติดทนมาก กลิ่นหอมความตาย มันเป็นกลิ่น กลิ่นประหลาดที่ลอยมากับสายลมเย็นเยียบยามค่ำคืน เจือจาง แต่ชัดเจนพอที่จะกระตุ้นโสตประสาทให้สั่นสะท้าน มันไม่ใช่กลิ่นดอกไม้หอมรันจวน หรือกลิ่นดินหลังฝนพรำ แต่มันคือกลิ่นบางอย่างที่ยากจะระบุ กลิ่นคาวเลือดจางๆ คล้ายยาฆ่าเชื้อ ที่ผสมผสานกับความอับชื้น และไอเย็นยะเยือกที่เตือนถึงบางสิ่ง กลิ่นที่มาพร้อมกับความตาย เสียงหัวเราะของราชาดังกังวาน แต่แฝงไว้ด้วยความรู้สึกบางอย่างที่เธอเองก็ไม่เข้าใจ เมื่อสิรินเพื่อนสนิทบอกว่า คนดีผีเอาไปก็มี ในตอนนั้นราชาเพียงคิดว่าสิรินกำลังวิตกกังวลมากเกินไป กับเรื่องราวอาถรรพ์การตายที่ร่ำลือกันในหมู่นักศึกษาใหม่ของมหาวิทยาลัยแห่งนี้ ราชาเป็นคนเงียบๆ ฟังมากกว่าพูด และด้วยเหตุนี้เธอมักได้รับอะไรมากกว่าที่พูดเสมอ เพื่อนๆหลายคนสนิทกับเธอได้อย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นนิมที่ชื่นชมในความสามารถของเธอ หรือแม้แต่สิรินเองที่สอบเข้ามาได้อย่างหวุดหวิดจนได้มาอยู่ห้องเดียวกัน ราชาปลอบใจเพื่อนๆเสมอว่า ในเมื่อเราเข้ามาแล้ว เราก็เท่านั้นนะ อย่าคิดมากเลย ทุกๆอย่างก็เริ่มจากศูนย์เท่านั้นทั้งนั้น แต่ในใจลึกๆ เธอกลับมีความรู้สึกบางอย่างที่แตกต่างออกไป โหรผู้หนึ่งเคยเห็นเส้นลายมือของราชา แล้วเรียกมันว่า เส้นรับวิญญาณและลางร้าย แม้ราชาจะพยายามมองว่ามันเป็นเพียงความบังเอิญ หรือเป็นเพียงความรู้สึกที่อ่อนไหวเกินไปของเธอ แต่ลางสังหรณ์มักเกิดขึ้นกับเธอเสมอ เมื่อมีเหตุการณ์ร้ายแรงหรือบรรยากาศที่ผิดปกติ เธอสามารถรับรู้หรือแม้กระทั่งเห็นและได้ยินในสิ่งประหลาดประหลาดได้ล่วงหน้า และตอนนี้กลิ่นหอมความตายมันเริ่มคละคลุ้งรอบตัวเธอ ไม่ใช่แค่ในมหาวิทยาลัย แต่ดูเหมือนมันจะตามติดมาจากโรงพยาบาลชายแดน ที่เธอเคยไปทำกิจกรรมค่ายอาสาเมื่อหลายเดือนก่อน สถานที่ที่เต็มไปด้วยเรื่องเล่าขานถึงวิญญาณและความเจ็บปวด เตือน วันไหว้ครู ลางมรณะที่ไม่อาจเลี่ยง วันไหว้ครูกำลังใกล้เข้ามาทุกที วันที่นักศึกษาใหม่ทุกคนจะได้ครอบครูเป็นศิษย์พระพิฆเนศอย่างเต็มตัว พิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกคนให้ความเคารพ แต่ใครบางคนกระซิบว่า เหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นก่อนช่วงพิธีไหว้ครูนี้ มันมักจะเป็นอย่างนั้น คำพูดนั้นเหมือนกระตุ้นบางสิ่งในใจราชา ในห้องเรียนวิชาเพ้นสีน้ำ หุ่นนิ่งที่จัดวางดูหงอยเหงาจับใจ ราชาไม่แน่ใจว่าเธอรู้สึกไปเองหรือไม่ แจกันดอกบัวที่เริ่มโรยรา โต๊ะดินปั้นร้าวๆ และเศียรพระปูนปลาสเตอร์กับตะเกียงแก้วทำให้ใจของราชาแกว่นไกวโหเหวง บ่อยครั้งที่เธอเงยหน้าขึ้นจากกระดาษด้วยปลายพู่กันที่สั่นระริก หัวใจของเธอกำลังสั่น และภาพที่เห็นก็พร่าเลือน สิรินยิ้มให้เธออย่างเศร้าสร้อย ใบหน้าของเธอดูไม่น่ามองเอาเสียเลย วูบหนึ่ง ราชารู้สึกกลัวสิรินอย่างจับใจ ราชาพยายามเพ้นเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไปตามที่ต้องการ เธอเปลี่ยนกระดาษแผ่นแล้วแผ่นเล่า ทุกอย่างดูยากเย็นไปเสียหมด แล้วสายตาของเธอก็พลันไปสะดุดที่นิคมอีกครั้ง เธอไม่เข้าใจตัวเองเลยว่าทำไมถึงมองเขานัก นี่นะคือแผ่นสุดท้าย ราชาบอกตัวเอง ถ้าแผ่นนี้ไม่ดี เธอต้องขาดส่งงาน เธอจึงมุ่งมั่นจดปลายพู่กันใหม่ สิรินเดินมาบอกว่าสีของเธอหมด ราชาหยิบหลอดสีให้ไป แต่เมื่อสีแดงฉานเคลือบไหลออกมาจากปากหลอด ราชากลับไม่กล้าแม้แต่จะแตะต้องมัน ราวกับว่าสีนั้นไม่ใช่แค่สี แต่เป็นเลือดที่กำลังจะถูกใช้เพื่อบางสิ่ง บางสิ่งที่น่าสะพรึงกลัว สัญญาณแห่งความตาย ลางสังหรณ์บอกกับเธอว่า กลิ่นแห่งความตายกระจายอยู่ทั่วบริเวณนี้ ไม่มีใครก็ใคร กลิ่นคาวเลือดและยาฆ่าเชื้อในอากาศยิ่งชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ เหมือนกับวันที่เธออยู่ในโรงพยาบาลชายแดน กลิ่นที่มาพร้อมกับความตาย และสายตาของเธอก็กลับไปที่นิคมอีกครั้ง ทำไม นิคมกำลังทำผ้าเช็ดสีหาย เขาหาไม่พบ สีน้ำที่เขาระบายดูแย่ที่สุดในสายตา อาจเพราะฝีมือเขายังด้อย เขาเข้ามาเรียนด้วยเส้นสาย และความคิดที่ว่าเขาไม่ควรได้เรียนที่นี่ ก็วนเวียนอยู่ในหัว ราชาเห็นเขาพยายามหาอะไรบางอย่าง เธออยากพูดคุยและช่วยเหลือ หาอะไรเหรอ ราชาเอ่ยถาม หาผ้าเช็ดสีน่ะ นิคมตอบ พู่กันที่เปียกน้ำของเขายังคงชุ่มอยู่ เอาของเราสิ ไม่ดีกว่า เอาไปเถอะนะ ราชาปรารถนาจะให้เขาจริงๆ มันเป็นความรู้สึกที่อยากจะให้เสียทั้งหมด เธอหยิบผ้าสีขาวผืนหนึ่งที่เหลือ ส่งให้เขาไปครึ่งหนึ่ง เขาแบมือรับด้วยสายตาที่ขอบคุณ กึ่งจำยอม และอีกอย่างที่ราชารู้สึก เธอไม่อาจอธิบายได้ นี่นะ คือเธอกำลังรับสิ่งหนึ่งจากฉัน รับไปเสียทั้งหมดแล้ว คำพูดนี้เกิดขึ้นในใจของราชาอย่างที่เธอไม่ได้ตั้งใจจะพูดเลย หรือมันเป็นจิตใต้สำนึก เป็นสิ่งเร้นลับที่แฝงมาด้วยตัว สิรินเดินเข้ามาหาราชา ในขณะนี้เองที่ราชารู้สึกว่าใบหน้าของสิรินเปลี่ยนไป มันไม่หมองคล้ำเหมือนเมื่อครู่ หรือมรสุมร้ายได้เคลื่อนผ่านเธอไปอย่างหวุดหวิดแล้ว ราชาได้มองหน้านิคมเป็นครั้งสุดท้าย บทสรุปของลางร้าย เพราะรุ่งเช้าที่เศร้าโศกนั้น เพื่อนๆได้รับข่าวว่านิคมตายแล้ว เขาเสียชีวิตในเวลาเที่ยงคืน ขณะที่ลุกขึ้นมาวาดรูปนักศึกษา เพื่อเตรียมสวมใส่ในวันรุ่งขึ้น เป็นพิธีครอบครู ร่างกายของเขาถูกพบในสภาพที่เหมือนเพิ่งตื่นจากฝันร้าย ดวงตาเบิกโพลงและใบหน้าซีดเผือดราวไร้ชีวิต ชีพจรหยุดเต้นโดยไม่ทราบสาเหตุ ศพของเขาถูกชันสูตรและระบุสาเหตุการตายเป็นเพราะไฟฟ้าลัดวงจร ทั้งที่คนที่บ้านยืนยันว่าไม่เคยมีเหตุการณ์เช่นนี้มาก่อน แต่คำร่ำลือจากโรงพยาบาลชายแดนก็ผุดขึ้นมาในใจราชา โรงพยาบาลที่ว่ากันว่ามีการทดลองบางอย่างที่ผิดธรรมชาติ และวิญญาณของผู้ตายที่ไร้ญาติยังคงวนเวียนอยู่ เขาจากไปตามชุดนักศึกษาที่เขาสวมใส่และเข็มเล็บที่เขาตั้งใจจะติดมัน เป็นบุญหรือกรรมอะไรไม่อาจรู้ได้ เพื่อนๆพากันเสียใจ แต่วรชาต้องเสียใจและเสียความรู้สึกมากกว่านั้นหลายเท่านัก เป็นไปได้หรือไม่ที่นิคมเองเป็นฝ่ายรับคอรกรรมแทนเธอ ราชากำลังได้ยินเสียงที่กำลังทำร้ายจิตใจ ในเส้นทางสายหนึ่งที่เป็นการแข่งขัน ย่อมมีคนอยู่และคนไป สุดแต่ว่าใครจะได้อยู่และใครจะต้องไป และเส้นทางนี้ช่างลึกลับและให้คำตอบอะไรไม่ได้เลย